สวัสดีพี่ๆนะคะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100ของเรานะคะ วันนี้ก็เดินทางมาถึง EP ที่ 17 กันแล้วนะคะ วันนี้ก็ EP ที่ 17 แล้วนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ สแกน QR code นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ 0966619128 นะคะ เบอร์โทรศัพท์น้องนะคะ ก็สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ด้วยนะคะ พี่ๆน้องก็ขอฝากให้พี่ๆนะกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆกดกระดิ่งพี่ๆก็จะเห็นพระใหม่ๆสวยๆเลยนะคะ ที่น้องนำมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ในทุกๆวันบนช่อง YouTube นะคะ พี่ๆจะได้ไม่เหงากันนะก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องด้วยนะคะ น้องก็ขอฝากช่องเล็กๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ๆด้วยนะคะ วันนี้น้องจะมาบอกนะคะว่าช่วงท้ายคลิปน้องก็มีรายการพิเศษมาให้พี่ๆด้วยนะ เราก็มาเริ่มรายการที่1กันเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวน้องนิดนึงน้องขอซูมออกนิดนึงนะคะ ไม่ชัดเลย นี่รายการที่1นะคะ เริ่มต้นมาด้วยพระเลี่ยมสวยๆกันเลยนะคะ เป็นหลวงปู่ทวด เลี่ยมด้านหน้าลงยาแบบนี้เลยนะคะ ราคา100บาทค่ะ นี่ดูด้านหลังกันนะคะ100บาทนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่1นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่2ค่ะ นี่เลยค่ะ เป็นพระสมเด็จเก่าๆนะคะ เลี่ยมกรอบใสไปแบบนี้เลยนะคะ รายการที่2นะคะ ก็ราคา100บาทนะคะ นี่ก็จะมีค่าจัดส่งบ้านเหมาๆเลยนะคะ ต่อบ้านนะคะ50บาทค่ะ พี่ๆซื้อกี่องค์ก็ค่าส่ง50บาทนะคะ ต่อไปนะคะนี่เลยรายการที่3ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ นี่นะคะ เป็นตะกรุดแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ราคา100บาทเหมือนกันนะคะ ตะกรุดอันนี้ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่4นะคะ นี่เป็นฉลุนะคะ น้องไม่รู้ว่าหลวงพ่ออะไรหลวงพ่อพระพุทธชินราชหรือเปล่าคะนี่ รายการที่4นะคะ พี่ๆรู้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะคะ น้องก็อยากจะรู้เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ รายการที่4นะคะ ด้านหลังก็ประมาณนี้เลย ราคา100บาทนะคะพี่ๆต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 5นะคะ นี่เลยค่ะรายการที่5มาแนวเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆเหมาะสำหรับเก็บสะสมนี่เลยรายการที่5ด้านหลังนะคะราคาก็100บาทนะคะนี่ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่6นะคะ นี่เลยนะคะรายการที่6เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนี้ก็มาเก่าๆเลยนะคะ นี่นะคะด้านหลัง ที่ระลึกปี2478นะคะ ราคาก็100บาทนะคะรายการที่6นี้ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่7ค่ะ นี่สำหรับพี่ๆท่านใดนะคะที่ชอบพระสมเด็จแต่ไม่ชอบแบบเลี่ยมเลยนะคะเลี่ยมมาไม่ถูกใจก็ นี่เลยค่ะแบบเก่าๆเลยนะคะนี่รายการนี้ แบบไม่เลี่ยมมานะคะ นี่ด้านหลังนะคะด้านข้าง นี่พี่ๆก็สามารถนำไปเลี่ยมเองได้นะคะรายการที่7นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่8นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะคะรุ่นเจริญพรบนนะคะเป็นเหรียญสีเงินเงินแบบนี้นะคะนี่เด่นแสงเลย สวยๆเลยนะคะราคา100บาทนะคะ นี่ด้านหลังนะคะเป็นรุ่นเมตตามหานิยมนะคะจากวัดบ้านไร่นะคะ จังหวัดนครราชสีมานะคะรายการที่8นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่9นะคะ นี่เลยเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะ นี่นะคะรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆมีคราบแบบนี้มาเลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะคะรายการที่9นะคะก็จะราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะจะเป็น รายการที่10นะคะ รายการนี้นะคะก็จะเป็นพระกริ่งนะคะพี่ๆสวยๆเลยนะคะพระกิ่งรายการที่10นี้นะคะ นี่ด้านหลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฐานนะคะรายการที่10ก็จะราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่11ค่ะ รายการนี้เป็นเหรียญจอมสุรินทร์นะคะ สวยๆเลยนะคะรายการที่11นะคะนี่ราคา100บาทนะคะ ด้านหลังก็จะเป็น ปราสาทแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ก็รายการที่11นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่12นี่เลยค่ะน้องก็ไม่ทราบนะคะว่า มาจากที่ไหนนะคะ สักครู่นะคะ นี่นะคะเหรียญเก่าๆไม่ใช่เป็นเหรียญค่ะพี่ๆเป็นเหมือน พระเนื้อผงเหรอคะนี่เก่าๆแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ราคา100บาทนะคะ รายการที่12นี้นะคะ พี่ๆอย่าลืมนะคะ จดจำเลขรายการแล้วก็เลข EP ให้น้องกันด้วยนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่13นะคะ แอบคล้ายกันอยู่นะคะเมื่อกี้ แต่อันนี้เป็นเหมือนเนื้อดินนะคะ รายการที่13นี้ นี่ด้านข้างนะคะ อันนี้ด้านหลังนะคะพี่ๆนะ ราคา100บาทนะคะ นี่วันนี้ EP ที่17กันแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่14นะคะ นี่เลยค่ะเป็น หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้ออะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะนี่ รายการที่14ก็จะราคา100บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็โทรเข้ามาได้นะคะ 0966619128 นะคะ เบอร์โทรศัพท์นี้ก็สามารถเพิ่มเพื่อนในไลน์ได้ด้วยนะคะ อันนี้เป็น เหรียญโบราณนะคะของพระปฐมเจรายการที่15นะคะพี่ๆค่ะนี่เลย สวยๆเลยนะคะนี่ เป็นเหรียญพระปฐมเจดีย์นะคะ ด้านหลังนี่ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะก็ราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่16นะคะ รายการนี้ก็เป็นพระซุ้มกอนะคะ นี่พระซุ้มกอเก่าๆสวยๆแบบนี้พร้อมใช้งานเลยนะคะ มีห่วงหูมาให้แล้วนะคะ นี่ด้านหลังก็ประมาณนี้นะคะ รายการที่16นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่17นะคะ นี่เลยค่ะเป็นพระสมเด็จค่ะ พระสมเด็จรายการที่17นี้นะคะ นี่พี่ๆค่ะดูด้านข้าง ด้านหลังเก่าๆเลย พี่ๆท่านใดชอบก็อุดหนุนน้องกันได้นะคะ รายการที่17นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น รายการที่18นะคะ นี่รายการนี้น้องก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่าเป็นพระลีลาเม็ดขนุนหรือเปล่านะคะ หรือเป็นพระลีลาเฉยๆนะคะ ก็ราคา100บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการที่18นี้นะคะ ก็จะมีค่าจัดส่งนะคะ50บาทเหมาๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะนี่เลยเป็นหลวงพ่อเงินค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินเลี่ยมมาใส่กรอบสวยๆสีทอง ด้านหน้าก็จะฝังเพชรไปเลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่19ก็ราคา100บาทนะคะพี่ๆค่ะ นี่ด้านหลัง รายการที่19หลวงพ่อเงินเลี่ยมใส่กรอบทองนะคะ ต่อไปรายการที่20นะคะนี่ หลวงพ่อเงินเหมือนกันค่ะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินเก่าๆไม่เลี่ยมค่ะอันนี้แบบไม่เลี่ยมเอาใจพี่ๆที่ไม่ชอบพระเลี่ยมนะคะ แต่ว่ายังชอบหลวงพ่อเงินอยู่ก็นี่เลย หลวงพ่อเงินเก่าๆแบบนี้ก็รายการที่20นะคะนี่ฐานนะคะประมาณนี้เลยนะคะและราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่21นะคะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะนี่ เหรียญสีดำๆสวยๆเลยนะคะ รายการที่21นะคะเป็นรุ่นอุดมสมพร ก็ราคา100บาทนะคะรายการนี้ ต่อไปค่ะก็รายการที่22กันนะคะ รายการนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะ หลวงพ่อพรหมนะคะเป็นที่ระลึกในงานทำบุญสรงน้ำนะคะพ.ศ. 2517นะคะ สวยๆเลยนะคะนี่ พี่ๆดูด้านหลังจากวัดช่องแคนะคะด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ รายการที่22นะคะรายการนี้ก็ราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่23ค่ะ น้องไม่แน่ใจนะคะว่าเป็นพระซุ้มกอหรือเปล่าแต่ว่าเก่าๆมาเลยนะคะ รายการที่23ก็เก่าๆมาเลยนะคะ นี่นะคะด้านข้างด้านหน้านะคะ ก็ราคา100บาทนะคะรายการที่23นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่24นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ นี่เป็นเหรียญลงยาสวยๆด้านหน้าเลยแบบนี้นะคะ หลวงพ่อคงด้านหน้าลงยารายการที่24นะคะ เป็นงานทำบุญอายุ106ปีนะคะ นี่นะคะรายการที่24ราคา100บาทนะคะ มีค่าจัดส่ง50บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่25นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้ก็จะเลี่ยมใส่กรอบเงินไปนะคะ ด้านหน้าก็ลงยาสวยๆเลยค่ะ นี่พระเก่าๆกรอบสวยๆ ด้านหลังนะคะ รายการที่25นะคะราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่26นะคะ รายการนี้น้องไม่ทราบนะคะว่าชื่ออะไรนะคะ พี่ๆท่านใดรู้ก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ เพื่อเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับน้องนะคะ น้องก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ นี่รายการที่26นี้นะคะ นี่นะคะ ก็ราคา100บาทเหมือนกันค่ะ พี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถสแกน QR code เข้ามาสอบถามกันได้นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ 0966619128 นะคะ อย่าลืมนะคะ วันนี้ EP ที่17 พี่ๆจดจำเลขรายการแล้วก็อย่าลืมเลข EP ให้น้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ช่วงท้ายคลิปน้องก็มีรายการพิเศษมาให้ด้วย สำหรับพี่ๆที่รอติดตามรายการพิเศษก็อดใจรอหน่อยนึงนะคะ แล้วก็มาชมรายการที่27กันต่อเลยนะคะ นี่เลยค่ะ27นะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ ขี่ครุฑนะคะ ถ้าน้องจะไม่ผิด ครุฑหรือหนุมานไม่ทราบนะคะ นี่อ๋อน่าจะเป็นหนุมานนะคะพี่ๆนี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการที่27นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่28นะคะ นี่เลยค่ะ เป็นเหรียญหล่อเก่าๆโบราณแบบนี้เลยนะคะ นี่ดูคราบดูอะไรเก่าๆเลยนะคะ รายการที่28นะคะ ก็จะราคา100บาทค่ะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะรายการที่29ค่ะ รายการที่29นะคะ นี่ จะเป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตามาแบบสามเหลี่ยมแบบนี้ มีหูมาให้พร้อมใช้เลยนะคะ ก็จะออกแนวเก่าๆนิดนึงนะคะ รายการที่29นะคะ นี่นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่30นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ นี่นะคะ หลวงพ่อทวดนะคะ วัดช้างให้สวยๆเลยนะคะ นี่ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ นี่ เป็นหลวงปู่ทิม ด้านหน้าหลวงปู่ทวด ด้านหลังหลวงปู่ทิม รายการที่30นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่31ค่ะ นี่เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ นี่เหมือนดอกไม้นะคะ รอบๆ รายการนี้รายการที่31นะคะ พี่ๆค่ะ นี่ด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ก็ราคา100บาทค่ะมีค่าจัดส่งบ้านละ50บาทเหมาเลยพี่ๆจะซื้อ1องค์2องค์หรือ3องค์ก็ค่าส่ง50บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่32ค่ะ นี่เลยนะคะเป็นพระซุ้มกอหรือเปล่าคะน้องไม่แน่ใจก็มีคราบเก่าๆแบบนี้มาเลยนะคะ รายการที่32นะคะ สำหรับพี่ๆที่ชอบพระซุ้มกอ เก่าๆแต่น้องไม่แน่ใจว่าเป็นพระซุ้มกอหรือเปล่านะคะ นี่รายการนี้เลยนะคะ ราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่33ค่ะ นี่โอ้ น้องเช็ดแป๊บหนึ่งนะคะ นี่เลยค่ะ หลวงปู่อะไรคะพี่ๆคะ น้องมองหน้าไม่ชัดเลย หลวงปู่ดูหรือเปล่าคะพี่ๆรูปหล่อนะคะ นี่เลี่ยมใส่กรอบทองสวยๆเลยนะคะ นี่ด้านหน้าก็ฝังเพชรไปด้วยนะคะรายการนี้ รายการที่33นะคะ นี่ด้านหลังนะคะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ก็ราคา100บาทนะคะได้เลี่ยมกรอบไปด้วยนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่34ค่ะ เป็นเหรียญในหลวงรัชกาลที่9นะคะ ก็จะเป็นเหรียญตอนที่ท่านกำลังทรงนั่งอยู่ตรงบนบัลลังก์นะคะนี่สวยๆเลยนะคะรายการที่34นะคะ ก็ราคา100บาทนะคะนี่ด้านข้างด้านหลังนะคะ ประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่35นะคะ รายการที่35ค่ะ นี่เลยค่ะเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดเก่าๆแบบนี้ ด้านข้างนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะนี่รายการที่35ก็จะราคา100บาทนะคะ ต่อไปนะคะรายการที่36นะคะ รายการที่36นะคะนี่ หลวงปู่อะไรคะพี่ <laughs> หนูไม่รู้นะคะ นี่นะคะรายการที่36นะคะ สวยๆเลยนะคะนี่ นี่นะคะด้านข้างด้านหลังนะคะ เอ๊ะแต่แอบคุ้นๆนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้นะคะ นี่ก็รายการที่36นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่37นะคะ นี่เลยค่ะเป็นเหรียญพระพรหมสี่หน้านะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่37ก็จะราคา100บาทนะคะ ต่อไปรายการที่38 นี่เลยค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ มาแบบนี้เลยนะคะ นี่น้องไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไร เป็นที่ยึดแล้วกันค่ะ ยึดสำหรับใส่สร้อยได้นะคะ นี่แข็งแรงอยู่นะคะ ไม่หลุดนะคะพี่ๆค่ะ นี่รายการที่ 38 นะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ 100 บาทค่ะ มีค่าจัดส่ง 50 บาทนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นรายการที่ 39 ค่ะ โอ้โห เหรียญนี้สวยๆมาเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ นี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทิมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบเงินมาแบบนี้ เป็นรุ่นที่นั่งอยู่บนพานนะคะ ดูด้านหลังกันนะคะ นี่เป็นยันนะคะ จากวัดละหารไร่นะคะ ก็ราคา 100 บาทนะคะ รายการที่ 39 นะคะ ต่อไปรายการที่ 40 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยหน้ากากทองแบบนี้เลยนะคะ จากวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่ 40 นะคะ ก็จะราคา 100 บาทค่ะ เป็นเหรียญเงินเงินแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 41 นะคะ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะเลี่ยมใส่กรอบทองด้านหน้าฝังเพชรสวยๆเลยวิบวับเล่นไฟแบบนี้นะคะ นี่ด้านหน้าดูเนื้อหากันชัดๆ ดูด้านหลังนะคะ ถ้ามองไม่ชัดก็ต้องอุดหนุนไปดูกันใกล้ๆนะคะ นี่นะคะ รายการที่ 41 นะคะ ราคา 100 บาทนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 42 ค่ะ เป็นพระลีลานะคะ นี่เลี่ยมใส่กรอบไปสวยๆด้านหน้าลงยาสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นี่ด้านหลัง ก็จะประมาณนี้นะคะ รายการที่ 42 นะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่ 43 ค่ะ เป็นพระสมเด็จนะคะเลี่ยมใส่กรอบทองลงยาด้านบนด้านข้างด้านล่างนิดหน่อย นี่นะคะ สมเด็จดูใกล้ๆ อันนี้ด้านหลังนะคะ ก็ราคา 100 นะคะ ได้เลี่ยมๆไปเลย รายการที่ 43 นะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ 44 นะคะ น้องไม่ทราบค่ะว่าพระชื่ออะไร แต่เลี่ยมๆไปสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะน้องเช็ดแป๊บหนึ่งค่ะ นี่นะคะรายการที่44นะคะ ดูด้านหลังค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้ราคา100บาทค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรายการที่45นะคะ รายการนี้เป็น นาคปกนะคะ นี่ นาคปกนะคะรายการที่45นะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆ เลี่ยมใส่กรอบเงินเอ้ยไม่ใช่ค่ะกรอบใสไปแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ นี่ด้านหลังนะคะพี่ๆ ก็รายการที่45นะคะ สำหรับรายการธรรมดาน้องก็มีมาให้ทั้งหมด45รายการนะคะราคา100บาทต่อไปเราก็จะมาชมรายการพิเศษกันแล้วนะคะอย่าลืมจดจำเลข EP แล้วก็เลขรายการให้น้องด้วยนะคะวันนี้ EP ที่17ค่ะ EP ที่17นะคะพี่ๆค่ะ นี่เราก็จะมาดูรายการพิเศษของน้องกันเลยค่ะนี่ รายการพิเศษของน้องนะคะจะเริ่มที่รายการที่46นะคะเริ่มเป็นอันน้อยๆก่อนละกันนะคะ เป็นพระปิดตาค่ะนี่ ใส่กล่องมาแบบนี้เลยนะคะ น้องจะแกะออกมาให้ดู ด้านในนะคะ พระปิดตารายการนี้ รายการพิเศษน้องก็ขอ500บาทนะคะพี่ๆค่ะ นี่อันนี้แอบฝังอะไรอยู่นิดนึงนะคะ นี่นะคะด้านหน้านะคะ ราคา500บาทนะคะพระปิดตารายการที่46นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่47นะคะ รายการที่47นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะนี่เตรียมใส่กรอบไปแบบนี้เลยนะคะนี่อุ๊ยกรอบแบบนี้เพิ่งมีมาเหมือนกันนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ด้านหลังนะคะพี่ๆค่ะ สวยๆเลยนะคะรายการที่47นะคะก็ราคา500บาทนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่48นะคะ รายการที่48นะคะนี่เลย เป็น โอ้เดี๋ยวน้องแกะให้ดูนะคะ แกะยากนิดนึงนะคะเพราะว่าแน่นหนาเลยนะคะ ของดีก็ต้องดูยากนิดนึงนะคะ นี่เลยนะคะแต่น้องก็แกะมาให้พี่ๆได้นะคะนี่ น้องก็ไม่ทราบนะคะว่าพระชื่ออะไรนะคะ เป็นพระขุนแผนหรือเปล่าคะนี่ นี่นะคะ ด้านหลังนะคะ อ๋อ น่าจะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ พี่ๆค่ะ รายการนี้ก็500บาทนะคะ รายการที่48นะคะ เป็นรายการพิเศษของเรานะคะ ต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ นี่ใส่กล่องมาแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่49นะคะ นี่นะคะ รายการที่49นะคะ เป็นพระบูชาโบราณนะคะ นี่น้องเป่าฝุ่นให้แล้วนะคะ สวยๆเลยนะคะพี่ๆค่ะ ราคา500บาทนะคะพี่ๆนี่ใหม่ใหม่เลยนะคะ ใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ มีน้ำหนักนิดนึงนะคะ เป็นพระพุทธรูปโบราณนะคะ นี่ฐานนะคะ นี่ด้านหน้านะคะ ดูชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะ ราคา500บาทนะคะ รายการที่49นะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่50นะคะ นี่เป็นมีดนะคะ เป็นมีดเหน็บนะคะ อันน้อยๆนะคะ อันนี้ เป็นรายการพิเศษของน้องก็500บาทเหมือนกันนะคะ นี่พี่ๆดูด้านในนะคะ ของหลวงพ่ออะไรน้องก็ไม่ทราบนะคะ แต่เป็นของเก่าแล้วนะคะนี่ ก็ราคา500บาทนะคะ นี่นะคะ มีดเหน็บนะคะ อันเล็กๆนะคะ รายการที่50นะคะ รายการพิเศษนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100 EP ที่17น้องก็มีมาให้พี่เลือกชมทั้งหมด50รายการเลยนะคะ รายการที่46ถึงรายการที่50นะคะ อย่าลืมนะคะพี่ๆค่ะ เป็นรายการพิเศษจะราคา500บาทนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสแกน QR code เข้ามาสอบถามได้นะคะ หรือจะโทรมาก็ได้นะคะ 0966619128 นะคะสำหรับวันนี้ช่องพระบ้านแบ่งปันราคา100น้องก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ